ตัวโตๆมโหระทึกนะ นี่
น่ากินด้วยนะคะ
นะครับ น่ากินด้วยนะครับไผ่ตันตันบอก วันนี้เราถ่ายด้วย สี่ เค เลยเพราะอยากให้เพื่อนๆเห็นกันแบบ จะๆเลยว่านี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผมนี่นี่นี่
พ่อ
ปลาทับทิมนะครับตัวโตๆนะทับทิมทอดกระเทียม นี่ฮะ นี่ โตมาก
มีควันด้วย
นี่ต้มยำ มีต้มยำมาแล้วนะฮะ
นี่ด้วย
อันนี้ก็คือ
แช่น้ำปลา
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
เอาไหม
นี่นะฮะอันนี้กุ้งแช่น้ำปลาก็มาแล้วนะครับ โอเคไปลุยเลย
ร้อนสิ
อืม อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะฮะวันนี้นะครับเพื่อนๆครับผมจะพาเพื่อนๆไปกินกุ้งที่ร้านร้านอะไรแล้ววะลืมชื่อแล้วเออเดี๋ยวค่อยถามเมียดูแล้วกันหนึ่งแล้วผมชอบบรรยากาศแล้วก็อาหารของเขาอร่อยแล้วกุ้งก็ไม่แพงเลยส่วนมากที่ผมไปผมจะใช้เป็นผมจะซื้อเป็นกุ้งที่น็อกแล้วนะฮะไปดูกันว่านะครับวันนี้นะเราจะกินกุ้งสักกี่กิโลแล้วก็จะมีเมนูอะไรกันบ้างไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนๆไปกันเลย
ไปกัน
ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านป้าลีกับลุงช้างไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมเคยมาหลายครั้งแล้วแล้วผมก็ชอบบรรยากาศของร้านป้าลีกับลุงช้างเพราะว่ามันจะค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็มีบ่อมีบ่อให้มีบ่อปลาอยู่ อ่าใกล้ๆโต๊ะที่เรานั่งกินแล้วก็มีเป็ดว่ายน้ำมีนะอยู่ติดถนนนะเพื่อนๆนะร้านอยู่ติดถนนนะครับ เนี่ย อยากให้เพื่อนๆดูนิดนึงก่อน ร้านจะอยู่ติดถนนนะเส้นนี้ไปนครปฐมนะครับเส้นนี้ไปไซน้อยนะครับนี่ไซน้อยสุพรรณไปทางนี้นะครับ นี่ ไง
เอาราคาไหนอ่ะ
ก็เอากุ้งน็อก
มันมีสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยยี่สิบ
เอาสองร้อยห้าสิบพอ
มาดูเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตอนนี้เรามานี่แหละ เข้ามาในร้านแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ได้มานาน
สองร้อยห้าสิบ
ไหนดูซิ อ่ากุ้งน็อกนี่แล้วนี่แหละ
น่ะอันนั้นสามร้อย
อะ
มันก็คงได้อย่างละโลอะ
อ๋อลงได้อย่างละโล อ๋ออย่างละโล
อย่างละโลเอาอันนู้นทำกับข้าวอันนี้เผาเอาปะล่ะ
เออได้ได้เอาอย่างโน้นไอ้
อันนี้เผาค่ะอันนู้นทำกับข้าว
แล้วก็อันโน้น นะโอเค ไปนี่กินไงเรายังอยู่นะเพื่อนๆนี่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  นี่ ยังอยู่นะครับมาติดมาติดไว้นานมากแล้ว ตอนนี้เราก็สั่งกับข้าวไปแล้วนะเพื่อนๆนะก็มี กุ้งพล่า
ไม่น่ะกุ้งแช่น้ำปลา
อ่ามีกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลา
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
กุ้งเผา
กุ้งเผา
ปลา ทอดกระเทียม
แล้วก็แล้วก็ปลาทอดกระเทียม
ใช่
เรามากินกุ้งแต่ไปอยากกินปลา นะก็เลยสั่งปลาทับทิมทอดกระทอดกระเทียมมาอีก
เอาได้ใส่เลยใส่เลย
อ่าโอเค นะครับเดี๋ยวเราก็มารออาหารกันก่อนช่วงที่กำลังรออาหารเดี๋ยวจะเพื่อนๆดูบรรยากาศกันก่อนเนาะแค่นั้นนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของร้านนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่ที่ผมชอบเพราะว่าหนึ่งหลักก็คือ ที่นั่งก็ ไม่เยอะมากแต่ว่าก็ถือว่ากว้างนะพื้นที่ในร้านแล้วก็นี่คือบรรยากาศนะครับปกติจะมีเป็ดมาว่ายน้ำเล่นอยู่วันนี้เป็ดไปอยู่ตรงโน้นหมดนู่นนู่นนู่น เป็ดจะอยู่ตรงโน้นหมดนะเพื่อนๆนะนี่คือบรรยากาศนะเพื่อนๆนั่งสบายนั่งชิลๆเลยฝั่งโน้นโรงเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่โรงงานอะไรไม่รู้สีชมพูเชียวนี่ก็มีทุ่งนานะเพื่อนๆนะแล้วก็นี่ก็คือครัวครัวป้าลีห้องน้ำก็อยู่ๆไปทางนั้นนะเพื่อนๆนะ เนี่ย
มันใหญ่เลยไหมแม่
ส่วนทางนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของในร้านนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ นี่นะฮะ บรรยากาศของในร้าน จริงๆแล้วอยากจะบอกเพื่อนๆว่าไม่ได้มีแต่กุ้งกุ้งน็อกนะแต่ว่าผมเลือกที่จะกินกุ้งน็อกเฉยๆนะครับมีกุ้งเยอะมากนะครับ อันนี้กิโลละเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยห้าสิบมั้งรู้สึกว่าบ่อนี้เนาะ อ่ะสามร้อยห้าสิบนะครับบ่อนี้กิโลละสามร้อยห้าสิบนะฮะนี่ตัวโตๆเลยเพื่อนๆ แล้วก็นี่กิโลละสี่ร้อยเนาะนี่บ่อนี้นะครับผมนี่อันนี้ขยับโตขึ้นมาอีก นี่โตขึ้นมาอีกนะครับแต่มันอยู่ในน้ำจะมองเล็กๆแต่จริงๆมันโตมากนะ แล้วก็มาสี่ร้อยนะอีกบ่อมันก็เป็นสี่ร้อยเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นี่นะ นี่ก็สี่ร้อยเหมือนกัน ซึ่งเป็น นะครับซึ่งเป็น นี่สี่ร้อยแปดสิบอันนี้ใหญ่บิ๊กเลย นี่ใหญ่บิ๊กเลยนะฮะ อืมแล้วก็ยังมีอ้อฝั่งนี้เอาวันนี้ป้าลีขยับเข้ามาข้างในหมดนะ ในแล้วเพื่อนๆมานะให้สังเกตเสาเสาแรกเลยนะเพื่อนๆนะนี่ครับมาถึงครับก็ สแกนนะครับสแกนนี่ คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับก็จะเข้าไปในช่องของเรานะครับช่องกินไงนะครับ ผม ผมบอกเพื่อนๆตรงๆถ้าไม่อร่อยนะครับผมไม่มาซ้ำแล้วซ้ำอีกผมมาร้านนี้บ่อยมากเลยนะเพื่อนๆนะนี่นะครับ ช่องของเราครับกินไงครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ทางโน้นกำลังเตรียมย่างนะครับผมนี่อ่า มีทุกอย่างนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวมาคุ้มคุ้มแน่นอน โอเคนะเพื่อนๆมาเส้นทางมานะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆวิ่งเส้นไซน้อยเนาะแม่เนาะ วิ่งเส้นไซน้อยมา แล้วพอมาเส้นไซน้อยพอมาทะลุเอ่อมันจะเจอเป็นเขาเรียกว่าเป็นสี่แยกนะเธอเนาะเป็นสี่แยกเขาเรียกสี่แยกอะไรตรงนั้น
ใช่สี่แยกบางเลนไหม
ไม่ใช่อ่ะสี่แยกอะไรเขาเรียกเรียกไม่ถูกอ่ะ สมมติเราวิ่งมาแล้วแหละพอเจอสี่แยกก็หมายความว่าเราจะต้องเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆจนเห็นเขา ขายจริงๆนะเรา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 ปักหมุดได้ไหม
น่าจะได้จะฝนคน
เออเราเดี๋ยวเราลองค้นหาดีกว่าก็บอกไม่ค่อยถูกนะอยากจะปักหมุดนะ
อาจจะโซทิ้งลิงก์ไอ้นั่นไว้
อ่าทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์ร้านไว้ปักหมุดอ่าปักหมุดร้านไว้ให้ลิงก์ลิงก์ร้านไว้ให้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าเรื่องเส้นทางบอกตรงก็ไม่ค่อยเก่ง
ทิ้งลิงก์ละ ไว้ ไว้ในคำบรรยายอ่ะ
อ่า นะเพราะเรื่องเส้นทางเราบอกตรงว่าเราไม่เก่ง นี่นะครับเพื่อนๆครับจานแรกครับก็มาแล้วนะก็เป็นกุ้งเผา
กุ้งล็อบสเตอร์
นี่เป็นกุ้งเผานะเพื่อนๆนะ
กุ้ง
อันนี้จานแรกเลยตัวโตๆนะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะเดี๋ยวจะหาว่าตัวเล็กอีกดูมือผมเนี่ย เนี่ย ตัวเล็กตัวโตๆเลยเนี่ย
ตัว
ตัวเท่าข้อมือต้นไผ่อ่ะ <laughs> นี่
เกินมือไผ่
มันมันตายหรือยังพ่อ
เกินมือไผ่ ฮะตายแล้วลูกขนาดนี้ไม่น่าจะมีชีวิตแล้วล่ะค่ะ
แล้ว
นี่นะครับ
ปิดมีปิดมือมันดีกว่า
ปิดมี
นี่นะครับผม
ปิดมือมันดีกว่าแม่
กุ้งเผากำลังน่ากินเลยโอเคนะเพื่อนๆนะหลังจากนั้นนะครับตอนนี้ผมขอ ขอชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะกุ้งก่อนนะครับเพราะว่า ก่อนที่เราจะรออะไรมาอีกนะแม่
กุ้ง ต้มย
ต้มยำแล้วก็ยังมีอีกสองสามอย่างครับเดี๋ยวแต่ผมชอบตอนนี้ผมเลือกกุ้งนิ่มก่อนอันนี้กะลากะลาเริ่มแข็งนะอันนี้ผมกินทั้งตัวเลยเพื่อน
ำอะไรคือกะลาเรื่อง
ๆกะลากุ้ง
ไหนคือกะลากุ้ง
ก็เปลือกกุ้ง
ใช่
<laughs> อืม
ไปกินสิลูก
อืม
กินอยู่นะ
อร่อย ถ้ามันหมดเดี๋ยวแม่แกะ
อันนี้เปลือกมันไม่แข็งเนาะ
เดี๋ยวแม่แกะให้หนูด้วยนะ แม่แกะน้องเป็นชิ้นๆ
อืม
<laughs> กระดูก หนูอยากรู้ว่าแม่ชอบกินกระดูก นะ
อืม
หนูอยากรู้ว่าแม่ชอบกินกระดูกไหม
ชอบกินหัวมันหัวเนื้ออร่อย
แล้วหนูอยากรู้ว่าแม่ชอบกินอันนี้ไหม
อืมอืม
ชอบ
อันนี้มันของมัน
ชอบชอบ แม่แต่อันนี้หนูไม่เอาโอเคไหม <laughs> แม่ดูมือน้อง
อืม
น้องบอกว่าปล่อยช้างอยู่นี่
เอากินที่เหลือหน่อยสิลูก
โอ้ย ยืนเฉยๆ
ไม่ได้เอาขากล้องใหญ่มาด้วย
กินกินอันนี้ดีกว่าตรงสี
ฮะเดี๋ยวจะมากิน
ขาว
ตัวที่สองไงตัว <laughs> กล้องนี้ดีกว่ากล้องตัวเดียวพอตัวที่สองเป็นไหม ตัวที่สองปอกหน่อยเพราะว่า
เปรี้ยวของแม่อันเนี้ย
โอ้ยแมลงวัน ต้องทำใจนะเพื่อนๆนะร้านพวกอาหารทะเลพวกอาหารเผาย่างเผาเนี่ย
หนูกินอันนี้ตรงสี
ต้องทำใจเรื่องกุ้งนิดหนึ่งเรื่องแมลงนิดหนึ่ง
ขาว
นะเพราะว่ามันมันชอบมาไม่ เป็นเรื่องปกติ มา
พูดหนู
ต่อกันเลย
วันนี้เป็ดไม่มาเลยเนาะ
ไม่ต้องโยนหรอกมีถังขยะไม่งั้นเขาอิ่ม
แม่ แม่อันนี้ใช่สีพูด
ได้ได้ได้
อืม
ใครเอาทิชชู่ไป ยายใช่ไหม
เอาปะล่ะ เอาที่ช่วยอีกปะ
เก็บทิชชู่ให้แม่ด้วย
เจอที่ทิ้งเปลือกไหม
นี่ไง
นี่ไง
นี่ อยู่เนี่ย ตะกร้าอ๋อทิ้งในนั้น
หมดแม่
ยังไงกันนะคะ
มันก็แค่
เนี่ยครับเพื่อนๆครับปลาทับทิมนะครับตัวโตๆนะ
มีควันด้วย
ตัวกับเท่าต้นไผ่อะนี่ โตมากนะฮะสั่งปลามาด้วยเพราะว่าไผ่อยากกินพ่อก็อยากกินด้วยแหละนี่นะเพื่อนๆนะนี่ก็คือต้มยำนะครับ
คือที่พี่
ต้มยำกุ้งนะครับ
เออไม่ไม่ใช่เอาตัด
นี่ แล้วก็
ตัดออกมาแต่อันนั้นหมายถึงว่าเอาบัตรประชาชนมาถ่ายใหม่แล้วส่งมา
มีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็นี่ก็คือปลาทับทิมทอดกระเทียมเนาะตัวโตมากนะฮะ นี่ นี่ก็น้ำจิ้มขอน้ำจิ้มเพิ่มเมื่อกี้
แม่เอาแก้วมาเดี๋ยวฝนใส่
ตัวโตโต
วางไว้เลย
กล้องเริ่มร้อนแล้ว
โจ้ไปนั่งกินไปจะไม่ทันนะ
มันจะร้อนไหมเนี่ย โอเคไปลุยเลย
ร้อนสิ
ไม่ใช่น้ำ
อือหือ
อ่ะคนนี้ไปนู่น
อืม
แล้ว
แม่ตอนตอนหนูอ่ะ
อร่อยมาก
ยายยังไม่ทำยายยายยังไม่ไปทำงานแล้วตอนหนูกิน
อันนี้
อะไรนะ
เป็นปลา
หนูกินติดบอลจูดแล้วมัน
ทับทิมเนาะ เดี๋ยวชิมดูกันกับน้ำจิ้ม
ค่ะ
ผม
รสเด็ด
หนูไม่กินตอนหนูกินอีก
อื้อหือ
จอดอะ แล้วอะไร ฮัลโหล
กินแล้วไม่เอามัวแต่พูดกิน
ว่า
เนี่ย
มาครับเดี๋ยวก็จะมากิน กุ้งแช่น้ำปลาเนาะเดี๋ยวตักก่อน กุ้งแช่น้ำปลาตัวกลางเพราะตักยากติดหม้ออยู่ตอนนี้ กุ้งแช่น้ำปลา นี่นะ ตัวโตๆนะเดี๋ยวเราจะมา กินกัน นี่ อือหื
แม่มีกระดูกด้วย
การทอดถึง
อ
แม่กระดูก แม่
เอาออกมา วางไว้เลยลูก
กุ้งสดๆบอกได้คำเดียวว่า มันอร่อยจริงๆเนาะ คำว่ากุ้งน็อกเนี่ยไม่ใช่ว่าน็อกข้ามวันข้ามคืนนะน็อกไปเมื่อกี้ <laughs> ก่อนเรามารู้ว่าเราจะมากินรีบน็อกก่อนเลย <laughs> กุ้งน็อกเองนะไม่ใช่ปลาน็อก <laughs> เอาฮานะอย่าคิดเยอะ เนี่ยฮะ เหงื่อก็ไหล
ตอนหนูจิ้มกับอันนี้กับอันเนี้ยอร่อยมากอร่อยขึ้นมาก หนูชอบจิ้มกับอันนี้กับอันนี้
เอากุ้งอีกไหม
ฮะ
เอากุ้งอีกไหม
อ่า จิ้มกับอันนี้
ถ้าเพื่อนๆมานะ ผมแนะนำเลย อยากให้ลองชิมกุ้งแช่
อร่อยด้วยนะคะ
กุ้งแช่อร่อยมาก
กุ้งแช่อร่อยจริงเหรอพ่อ
ใช่
อืมหนูก็ชอบกินกุ้งแช่กุ้งแช่
อืม อืม
กุ้งแช่กุ้งแช่แล้วก็ตั้งค่ะ
ใช่กุ้งแช่กุ้งกุ้งแช่ลูก
กุ้งแช่กุ้งกุ้งแช่
กินหลายตัวไหม เหรอว้าเก่งเลย
คนกินแต่หัวไม่กินตัว
เออ นี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆ
ฉันไม่ชอบกินตัวหรอก
กุ้งแช่น้ำปลา อร่อยมาก สดเนื้อหวานมากๆอืม
จิ้มกับอันนี้
อืม
ได้แล้วดูเนี่ยจิ้มกับอันนี้ กับอันนี้ ไปก็ กิน
ถ้าใครมานะ ไม่อยากให้พลาดเลยกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็อีกอันหนึ่ง
อร่อยมากขึ้น
ต้มยำ
อ๋อทิชชู่
ว่าต้มยำก็อร่อย
หนูแม่
ต้มยำอร่อยมาก นี่นะ ต้มยำนี้บอกได้คำเดียวว่ารสชาติแบบอร่อยอร่อยอ่ะคือไม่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 ได้โอเวอร์เลยอร่อยจริงๆนะ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้อ่ะ ยายขอทิชชู่หน่อย
อืม
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แม่ทิ้งทิชชู่ แม่ไม่ทิ้งทิชชู่หรอไหม ไม่ได้ทิ้งแล้วมันอยู่ไหน
คือพอเรามาถึงร้านครัวป้าลีกับลุงช้างเนี่ยเราก็สั่งอันดับแรกเราก็คือสั่งกุ้งก่อนนะสั่งกุ้งเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาแยกว่าเราต้องการกินเมนูอะไรบ้างก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสั่งเพราะว่าเขาก็จะมีรูปภาพมาให้ว่ารูปเมนูต่างๆเนี่ยมาให้ว่าเออที่ร้านนะมันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะจะเอากุ้งไปทำอะไรบ้างและแต่แต่ละอย่างเนี่ยป้าลีคิดก็ทำกับข้าวนี่อย่างละห้าสิบบาทใช่ป่ะอย่างละห้าสิบป่ะป้าลี
จะเอากุ้งไปทำอะไรบ้าง
อย่างอย่างละห้าสิบบาทเนาะคิดค่าทำอย่างละห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนะหลังจากเราสั่งได้กุ้งแล้วเนี่ยก็คิดค่าแรงอย่างละห้าสิบบาทนะไม่แพงนะครับผมกินเนี่ยผมกินวันนี้มาก็ถือว่าเยอะเลยนะเนี่ยยับเลยนะถือว่าเยอะสำหรับเนี่ยจริงๆพวกเราก็ไม่ได้เป็นคนกินเก่งอะไรหรอกมาแล้วอะไรก็อยากกินอะไรก็อยากกินข้าวผัดก็อร่อยร้านปารีตอนแรกเลยมากินใหม่ๆเนี่ยก็คือร้านปารีเนี่ยผมเห็นใบกะเพราหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันกินแล้วมันมีรสหอมมีความกลมกล่อมก็เลยถามปารีว่าถามลุงช้างบ้างรู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่า ใครคือลุงช้างว่าใบกะเพราที่ปลูกเองหรือเปล่านะเพราะมันมีความหอมมากนะแล้วก็ใบเล็กๆเป็นเหมือนใบกะเพราบ้านๆนะฮะอืมก็เลยติดใจพริกพริกอะไรเนี่ยก็ที่เห็นเนี่ยเหมือนกับว่าแกปลูกเองอะไรเมื่อก่อนนะนะก็เลยมามาแล้วก็มาเป็นครั้งที่สามที่สี่แล้วนะครั้งนี้เนาะสี่ครั้งแล้วเพื่อนๆไม่เคยเบื่อเลยนะมาแล้วก็ทุกครั้งก็คือไม่งี่เง่าเลยนะแล้วก็บริการแบบเป็นกันเองมากๆป้าลีครับ ถ้ามาจากช่องกินไงนี่ลดได้ไหม สมมุติถ้ามีลูกค้ามาจากช่องกินไงเนี่ยลดได้ไหม อ่ะป้าลีการันตีแล้วนะเพื่อนๆนะว่าถ้ามาจากให้มาเอ่ยว่า มาจากช่องกินไงนะครับเดี๋ยวป้าลีลดให้นะแต่แต่ไม่ได้บอกนะว่าช่วงนี้อย่าไปอะไรกับป้าลีเยอะสงสารว่าลูกค้าก็น้อยอยู่แล้วช่วงนี้นะ หากินก็ลำบากอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครมาเนี่ยบอกว่า มาจากช่องกินไงหรือดูที่เสานี่ไงช่องนี้ไงช่องนี้ไงเนี่ยมาจากช่องเนี้ยป้าลีอย่างเงี้ยลดให้หนูหน่อยนะเงี้ยเดี๋ยวป้าลีลดให้เมื่อกี้ป้าลีบอกแล้วได้ป้าลีบอกได้ ดูเนี่ยไข่กุ้ง อือหือ
ข้าวก็มีแต่จานเดียวนะคะ
อร่อยมาก อืม อย่าคิดถ้าทุกคนคิดว่าแพงนี่ช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะเพราะขนาดต้มยำดูหม้อคือเราสั่งมาแล้วก็ใส่เขาไม่หวงของไม่หวงเครื่องไม่
เนี่ยห้าสิบบาท
อืมเนี่ยหม้อนี่ห้าสิบบาท นะแต่กุ้งเราสั่งไปแล้วว่ากุ้งก็หลายตัวก็แยกทำแยกทำโน่นทำนี่ไป
ใช่
อร่อยแล้วก็ใครมานี่มากันเนี่ยมากันสี่คนห้าคนเนี่ยผมบอกคำเดียวเลยสัก พันถ้าเกิดว่ามากันหลายหลายคนพันห้าสองพันผมว่าเอาอยู่อะได้ขนกลับบ้านนะจริงในเรื่องจริง อืม
พ่อเป็นเป็ดใหญ่ด้วยนะข้างหน้า
อืมอืมอืมเป็นไงบ้าง
เผ็ดอะความเผ็ดอะ
เป็นไงบ้าง
เริ่มอิ่มแล้ว
ต้นคอหนูแล้ว
<laughs> ยังเหลือเต็มเลยยังเหลือบานเลย นี่ นี่
เป็น
นี่เราสั่งมาทั้งหมดกี่โลนะ
สองเอง
สองโลใช่ป่ะอ่านี่เพื่อนดูนะเพื่อนเพื่อนดูได้สองโลนะได้นะหนึ่งกุ้งเผา
กุ้งแช่
กุ้งค่ะ
กุ้งสองกุ้งแช่ สาม
ต้มยำ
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 ก็โลนึงอ่ะทำสองอย่างไง
อืม
อีกโลนึงเผา
ได้อีกโลหนึ่งเผานี่เนี่ย ดู เนี่ยแค่นี้ก็กินกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่กุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะคะ
อ๋อมีล็อบสเตอร์ด้วยเหรอคะลูกมาเดี๋ยวผมกินต้มยำต่อ
ต้มยำอร่อย
ต้มยำ ต้มยำอร่อยมากอันนี้ใครมานี่บอกคำเดียวเลยว่า คือเอาง่ายๆอร่อยทุกอย่าง อ่ะมาดูกันนี่
กินถ่ายกินข้าวสักสองคำสิลูก
อือ อร่อยมาก จะหยิบทิชชู่ไม่ได้ได้มาแค่นี้
พี่จะช่วยตะกอน
น้ำตาไหลเลย
อ๋อแล้วจิ้งจกอ่ะตัวใหญ่อ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อืม เข้ามาไปกินแล้วลูกก็มาขอ เมื่อกี้จิ้งจกมาขอ ก็เลยจิ้งจกกิน ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าอิ่มหนำสำราญอิ่มจนจุกนะครับและผมอยากแนะนำเพื่อนๆจริงๆเลยนะหากเพื่อนๆอยากจะมาลองนะก็อย่าลืมนะครับร้านป้าลีลุงช้างนะเส้นบางเลนเนาะแม่เนาะเส้นบางเลนนะวิ่งสายผมพูดพูดคำว่าถ้ามาจากบางเลนนะครับเออถ้ามาจากไซน้อย มาจากเส้นไซน้อยเนี่ยครับเราก็จะตรงมาเรื่อยๆที่จะไปมุ่งหน้าไปบางเลนนะเพื่อนๆนะ
แล้วพ่อโทรมาหาฝนไม่ได้รับ
ก็
ไม่ได้ยิน
ก็จะยูเทิร์นกลับนะฮะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้นะปักหมุดใช่ป่ะอ้วน
ได้
ปักหมุด
ไม่ใช่อ่าแชร์แชร์ location ไว้ให้
อ่าใช่เดี๋ยวผมก็จะแชร์ location ไว้เพื่อนๆนะครับให้ผมพูดเรื่องเส้นทางผมบอกตรงว่าผมไม่เก่งเรื่องเส้นทางนะครับหากเพื่อนๆอยากมาลองแล้วก็ไม่ไกลจากไซน้อยนะครับไม่ไกลจากลาดหลุมแก้วไม่ไกลจากบางเลนนะเพื่อนๆลองมาชิมกันได้เลยนะครับร้านลุงช้างร้านป้าลีลุงช้างนะครับผมมาบ่อยมาก อ่าสองปีสามปีแล้วผมก็ยังวนมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาทุกครั้งก็คือไม่ใช่ไม่มีคนนะมีนะครับแต่ว่าลูกค้าก็มากินเสร็จแล้วโต๊ะเดียวเขาก็ไปโต๊ะเดียวเขาก็ไปคือไม่มาสุมไม่มาลุมไม่มา
ไม่ อันนี้แม่ตัด
เอมาลุงตุงนังกันอยู่นั้นแล้วก็บรรยากาศเพื่อนๆรับประกันได้เลยว่าไม่ต่างจากที่อื่นแน่นอนนั่งกินชิวๆนั่งติดน้ำลุงมีสระมีมีเป็นบ่อน้ำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรแล้วก็มองไปก็มีทุ่งนามีอะไรบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็เปิดนะเป็นร้านเปิดอยู่ติดถนนเพื่อนๆนะก็ลองมาดูนะครับลองมาอุดหนุนกันดูอันนี้ป้าไม่ได้ให้อะไรผมนะแต่ว่าผมอยากสนับสนุนนะครับเพราะว่าเวลาผมไปกินอาหารที่ไหนแล้ว เขาพูดดีเขาพูดเพราะเขาเอ่อเราเราคนกินเนี่ยเราก็รู้สึกเรามีความสุขแล้วเราก็รู้สึกว่าเราผูกพันพอนานวันเข้าก็รู้สึกว่าเหมือนจะใกล้สนิทสนมกับ ป้าลีกับลุงช้างก็ไปทุกทีแล้วนะก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับหากเพื่อนๆอยากจะมา อยากจะหาร้านอาหารกินในสไตล์แบบนี้ก็มาลองมาดูนะครับแล้วก็ร้านป้าลีลุงช้างมีหลายเมนูนะมีหลากหลายนะครับนะเครื่องดื่มไม่ต้องถามมีแน่นอนลองมาดูนะครับโอเคครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกันอีกนะครับผมไปทำอะไรกันอีกนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับไปกันแล้วครับไปแล้วกินต่อ